ขอ ขอข้อแรกเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ใช่ไหม ถือว่าเราโชคดีที่ได้จูนเจอกันแล้วเราได้ key key นี้เป็น key สำคัญมากเลยนะ พี่ออนทำแค่หกเดือนเอง ทำได้แค่หกเดือนเองเจอป๋าเนี่ย แล้วได้ตรงตรงทุกอย่างเลยนะ ได้หนุ่มโสดเป็นไปไม่ได้ที่เราจะได้หนุ่มโสดที่ไม่เคยแต่งงานมาเลย ไม่มีเคยแต่งงานไม่มีลูก แล้วเป็นหนุ่มโสดครองโสดมา มันเป็นไปไม่ได้ที่มันจะเจอ แต่เราจูนหากันเจอ อืมและเป็นคนที่รักครอบครัวเราแล้วก็รักมากรักกว่าเราด้วยทุกวันนี้บางทีเราจะไปเยอรมันอย่างเงี้ยยังห่วงคนโน้นห่วงแม่มั่งห่วงลูกมั่งห่วงโน้นนึกในใจฉันจะได้ไปไหมเนี่ย อืม คือรักอะรักทุกอย่างรักลูกเรารักสนับสนุนการศึกษาลูกทุกอย่างเลย เรื่องการเรียนเรื่องอะไรเขาจ่ายให้ทุกอย่างเลย เพราะฉะนั้นมันได้จริง ๆ แล้วมันได้แบบมีคุณภาพด้วยอืม ทุกอย่างเป็นไปได้หมดค่ะน้องออน ได้กอดตัวจริงของกันและกัน <laughs> แล้วก็เรียนทำงานโรงงานไม่ได้เรียนอะไรเลย แต่พี่ออนพูดภาษาเขาได้หนึ่งปีพี่ออนมีรายได้สองหมื่นต่อเดือน ก็คือแฟนโอนให้นั่นแหละ ก็เหมือนเราได้เงินเดือนแล้วอะการที่เราได้ภาษามันไม่ได้หมายความว่า เออ เราไปพูดเอาเงินกับเขานะ แต่คุณค่าในตัวเราเขาเห็นเขามีความภาคภูมิใจที่จะให้เราอ่ะเพราะเขารู้สึกว่าเขาอยากเอาเราไว้อ่ะ เขาเรายิ่งมีคุณค่าเลยนะ เวลาเราพูดอะไรเงี้ย อย่างตัวพี่ออนอ่ะวันที่พี่ออนจดทะเบียนสมรสอ่ะ big boss ป๊าป๊าโทรมา เพื่ออวยพรการแต่งงานอ่ะพ่อป๊าอยู่ทำงานกับเขามาหลายสิบปีมาก แล้วทีนี้เขาโทรมาอวยพรวันแต่งงาน แล้วเขาก็ถามหาพี่ออน ถามหาเจ้าสาวของลูกน้องเขาอ่ะ <coughs> แล้วเขาก็ให้พี่ออนวิดีโอคอลกับ big boss เขาอ่ะ ซึ่ง big boss เขาอ่ะดูแล้วพี่ออนมองว่าเหมือนแขกอ่ะทุกคน อืมพี่ออนไม่แน่ใจว่าเขาเป็นคนเยอรมันแท้หรือเปล่า เขาใส่ไอ้ที่หัวด้วยนะ แล้วเขาก็คุยกับพี่ออนแล้วเขาเป็นคนตัวเล็กๆสี อ่า แต่ว่าเสียภาษีก็คือทั้งนี้ทั้งนั้นแกก็โอนมาให้แหละค่ะ แกก็เลยบอกว่าเอามาม่าจ่ายไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวป๊าป๊าโอนให้ก็ว่าอย่างนี้ ค่าภาษีพี่ออนก็เลยได้เสียประมาณพันเจ็ดมีแค่ครั้งเดียวค่ะ หลังจากนั้นมาแกจะซื้อของอะไรให้แกก็จะไปซื้อมาเอง และแกจะส่งไปรษณีย์หรือส่งเอ่อ ดี เอช แอล มาให้ประมาณนั้นเลยเนาะอืมเพราะฉะนั้นต้องดูแลตัวเองนะคะ สวัสดีค่ะ เมื่อก่อน เมื่อก่อนไม่เยอะ มันรู้พี่ออนด่าเป็นภาษาเราใช่ไหม เพราะว่ามันเป็นคนไทยเรานี่แหละ เมื่อก่อนไม่เยอะไม่เมื่อก่อนเยอะนะ แต่ว่ามันไม่มีสื่อไงสื่อมันไม่ได้เป็นขนาดนี้ ตอนตอนที่พี่ออนเดินสายฝอใหม่ๆสิบกว่าปีที่แล้วอะ่ะ มีเยอะเหมือนกันนะพี่ออนเจอขนาดพี่ออน ตัวพี่ออนเจอเองอ่ะ โดยที่เราไม่รู้ว่าเป็นสแกมเมอร์ประมาณสิบกว่ารายเลยนะพี่ออนเจอเกือบโดนหลอกเหมือนกัน เพราะว่ามันมีรอบหลังมาโอ้โหมันหวาน